วัดคาเฟ่เจ้าตำรับแฟรนไชส์กาแฟถุงกระดาษ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศการเปิดสาขาใหม่ของแฟรนไชส์วัดคาเฟ่กับสาขาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ พิกัดใกล้ไปรษณีย์พังโคน ตำบลพังโคน อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร
เทน้ำเข้าตรงกลางได้เลยอะค่ะไม่ต้องเอียง
เดี๋ยวเอาโกโก้ก่อนได้ไหม
เติมนมก่อน
ชาเขียวก็ได้โกโก้แม่ปั้นขายทุกวัน
ชาเขียว
มันเบื่อแล้ว มันจะไม่ได้กินช่วงปิดเทอมนี่ล่ะ
อ่า กาแฟน้ำยังไม่ได้หนูชงชาเขียวที่ชงชานมเย็นเลยค่ะแก้วของของโรงเรียน ชานมเย็นแล้วชาไข่
โรงเรียนเป็นเป็นแยกน้ำเป็นแก้วหรือเป็น
ใส่เป็นถุงไป
เป็นถุง
เป็นถุงแยกน้ำไม่เป็นถุงกระดาษ
ไม่ต้องแยกน้ำใส่ถุงกระดาษเลย เอากาแฟเย็นด้วยแก้วหนึ่งเด้อคนสวย
เอาชาเขียวกับ
กาแฟเย็น
เอาเป็นถุง
เอาใส่แก้วก่อน
เป็นถุงกระดาษ
ลองร้านใหม่อร่อยบ่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวัดคาเฟ่ของเราก็จะพามาพูดคุยนะคะกับสาขานะคะพังโคนเนาะจ้ะ
จ้า
ฝากแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องใจเด้อค่ะร้านอยู่พังโคนค่ะ อยู่ข้างไปรษณีย์ค่ะ
อืม
แล้วก็ร้านก็มีล้างรถคาแค่น้ำค่ะ
อืม อายุเท่าไหร่ล่ะตอนนี้
ยี่สิบหก
ยี่สิ สิบหกนะคะ เป็นสาววัยรุ่นส่ำนี้มีแนวคิดจั่งใดนำ อ่า กับการ อ่า เปิดร้านกาแฟโบราณ
อ๋อ มักค่ะ มักพร้อม มักกิน มักอันนั้นก็เลยพ่อแม่ก็เปิดร้านล้างรถนำก็ต้องมีร้านกาแฟจั่งซี้ล่ะ
อืม ค่ะ อืม ไว้สำหรับรองรับลูกค้านะคะ
ก็โอเค จ้าแม่นค่ะ
เปิดร้านมื้อแรกเป็นจั่งใดแหน่คะ
โอ้ ก็จะวุ่นๆจักหน่อยค่ะลูกค้าหลาย
<laughs> ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นบ่
จ้าตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น
อืม ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พี่ฝนอยากรู้ว่าก่อนสิตัดสินใจเลือกแฟรนไชส์นะคะ
ค่ะ
ไปเบิ่งข้อมูลมาจากช่องทางใดคะ
โอ้ YouTube ค่ะ
อืม
YouTube แล้วก็ Facebook นี่นะ น้องใจก็หาหาแบบจะเอาแฟรนไชส์อิหยังดีจั่งซี้นะ
ค่ะ
ก็เปิดไปเจอนี่แหละค่ะ วัดคาเฟ่ก็เลย
อืม
เบิ่งกับเพิ่นก็การตลาดก็คือได้ขายดีก็เลยหนูก็เลยมักกาแฟนำก็เลย
ค่ะ
ก็เลยอยากเปิดค่ะหนูก็เลยเอามาขาย
อืม อ่า พี่ฝนแอบเห็นเวลาไลฟ์สดนะคะ
จ้ะ
จะเจอน้องใจเขาไปเป็นผู้ชมนะคะบ่อยมาก
ค่ะ ค่ะ แม่ค่ะ
เรียกว่าต้องติดตามติดตามมาสักระยะหนึ่ง
ใช่ค่ะ แม่นค่ะ
มื้อนี้ตัดสินใจเลือกชุดใดมาค่ะ
ชุดสองหมื่นห้าพันเก้าร้อย
อืม สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยนะคะ
จ้ะ
ทำร้านเอง
ใช่ค่ะ ทำร้านเอง
ได้ข่าวว่ามีช่างเองนะคะ
ค่ะ
ร้านนี้ทำไปหมดเท่าใดคะเนี่ยงบประมาณ
ประมาณสามหมื่นห้าหมื่นหกแหละค่ะ
อืมสามหมื่นห้าหมื่นหก
ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ
บ่ได้จ้างช่าง
แม่นค่ะบ่ได้จ้างซื้ออุปกรณ์ซื้อหยังเองเบิดค่ะค่ะ
อืม ทำเองนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจอยาก อยากออกแบบร้านเองนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะทำแบบน้องใจได้เนาะรับชุดแฟรนไชส์ที่เป็นแบบพร้อมขาย
ค่ะ แม่นค่ะค่ะ ค่ะ
เป็นจั่งใดนะคะ ทีมงานครูผู้สอน
โอ้ ก็ดีค่ะ ช่วยทุกอย่างเลย
สวยทุกอย่างเลย
<laughs> ค่ะ
มื้อเช้า
ค่ะดีค่ะ
ส่งกันแบบว่าสี่คนห้าคนเนาะบ่ทันนะคะ
แม่น ค่ะค่ะแม่นแม่นค่ะ
แล้วก็พี่เห็นมีลูกค้าเขามาหลายทั้งแบบว่าลูกค้าที่เขามาเองแล้วก็
แม่นค่ะ ทางนี้
เพื่อนๆ
ค่ะ เพื่อน เพื่อนก็หลายค่ะ
อืม
ส่วนมากก็จะเพื่อนหลาย
เราไปโปรโมตช่องทางใดมาคะลูกค้าคือหลาย
อ๋อทางอั่นเพจมันจะเป็นเพจพังโคนนี่แหละค่ะพังโคนซิตี้จั่งซี้ก็แชร์เข้าไปก็คนคนก็มาตามเพจนำแล้วก็นำญาติญาติพร้อมก็ญาติหลายบ้านหลายจั่งซี้ค่ะ
อืม ค่ะ อืมญาติหลาย
ค่ะ
ค่ะ
ที่มานั่งอยู่นี่ก็แม่นญาติเบิดอะ
อืม ค่ะ ก็ถือว่า
ประมาณ
เอ่อ อยู่นี่พี่ก็เห็น car care ลูกค้าหลายเนาะลูกค้าหลายเพิ่นบริการดี
แม่นค่ะค่ะ
เมื่อสักครู่ลูกค้าก็บอกว่าบริการดี มีส่งมีอะไรส่งรถให้ด้วยล้างสะอาดนะคะ
ค่ะ จ้ะ แม่นค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มี support แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่เห็นลูกค้าถามหลายสุดคือกาแฟสด
ค่ะ แม่นค่ะ
แม่นบ่คะ
จ้ะ ลูกค้าก็
เพราะว่าลูกค้าของเราจะเป็นกลุ่ม ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มใดคะ
แม่นค่ะแม่น กลุ่ม อันนี้สมมุติว่าล้างรถนะคะ ล้างรถก็จะแม่นพวกเพิ่นอยู่โรงบาลแล้วก็
ค่ะ อืม
อั่นอำเภอแล้วก็ตำรวจจั่งซี้นะคะ ส่วนมากก็ผู้ใหญ่เพิ่นก็น่าจะมักกาแฟสดจั่งซี้
ค่ะ อื มค่ะ
แต่ก็อีกบ่นานดอกค่ะ กาแฟสดเดี๋ยวก็จะเอามาลงคือกันค่ะ
อา พ้อกัน <laughs> ค่ะ กาแฟสดก็สิมาอีก แล้วก็
ค่ะ
พี่เห็นมีออเดอร์ลูกค้าเข้ามา
ค่ะ
หลายคักมื้อเช้า
แม่นค่ะ น่าจะเป็นออเดอร์ของโรงเรียนค่ะ
อืม
โรงเรียนวัดแถวนี้แหละค่ะ สองโรงเรียนกับโรงพยาบาล
โรงบาลไปรษณีย์เนาะ
ใช่ค่ะไปรษณีย์ค่ะ
นะคะ
ไปรษณีย์พร้อม
เรียกได้ว่าร้านวัดคาเฟ่ของน้องใจนี่ก็คือ ตอนนี้นะคะได้ผูกมัดลูกค้าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนทั่วไปหรือข้าราชการทุกหน่วยงานไว้แล้ว
ค่ะ จ้ะจ้ะ
<laughs> นะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าขายดีแล้วก็นานไหมคะที่จะตัดสินใจแล้วก็ซื้อตกลงว่าเอาแฟรนไชส์เลยนะคะ
ค่ะ บ่นานค่ะ ประมาณ บ่หลาย ประมาณเดือนนี่ล่ะคือเพราะว่าก็พ่อก็ปรึกษากันพร้อมแล้วก็จะเฮ็ดอันนี้
อืม
แล้วก็เฮ็ดร้านไปพร้อม
ค่ะ
แล้วก็มั่นใจว่าจะเอาแฟรนไชส์ตัวนี้
ค่ะ
ก็ตัดสินใจนั่นเลยค่ะ
ตัดสินใจเลย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในมื้อนี้นะคะก็ขายดี
ค่ะ
คักขายดีคักต้องบอกว่ามื้อนี้ขายดีจนแบบว่าบ่มีเวลาพักกันเลยนะคะ
การค่ะแม่นค่ะ <laughs> จนบ่ายจะได้กินข้าว
<laughs> รู้รู้สึกจั่งใดคะกับการแบบว่าเปิดร้านปุ๊บแล้วลูกค้าเต็มร้านแบบนี้เลย
โอ้รู้สึกว่าภูมิใจค่ะ ภูมิใจ ก็ ก็ดีที่ยังมีคนมาอุดหนุนเราจั่งซี้ ก็ถือว่าโอเคค่ะ
อืม เรียกได้ว่าเลือกไม่ผิด
ใช่ค่ะ
อืม เลือก
แรก ๆ นึกว่าจะบ่มีแบบจั่งซั้นนะ คนมา
<laughs> ค่ะ
จ้ะ ก็เพิ่นก็ยังมาเลือก ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะเพิ่นมาลองชิม
อืม
แวะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนี้พี่ฝนจะให้ อ่า น้องใจนะคะ โอ๊ย ลืม
ค่ะ
ลืมเมื่อสักครู่
ค่ะ
คุณแม่ค่ะ ต้อนรับนะคะ คุณแม่ต้อนรับอย่างดีมากๆนะคะ
ค่ะ
มื้อนี้คุณแม่ก็ได้ทำขนมจีนน้ำยานะคะพร้อมชุดผักผลไม้นะคะต้อนรับทีมงานนะคะตรงนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ ค่ะ
ครอบครัวน่ารักมาก
จ้ะ
<laughs> คุณพ่อคุณแม่น่ารักดูแลอย่างดีเลยนะคะขนมจีนอร่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รถก็สะอาดเอี่ยม ลูกค้าล้างรถยังไม่ขาดสายเลยค่ะ ตั้งแต่เช้านะคะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ให้น้องใจฝากร้านได้เลยค่ะ
ค่ะ ฝากร้านวัดคาเฟด้วยเด้อค่ะ อยู่ข้างไปรษณีย์ค่ะ
อืม
ข้างร้านท่อไอเสีย แล้วก็ ละ ล้างรถค่ะ ณรงค์ชัยคาแคร์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ณรงค์ชัยคาแคร์นะคะ
จ้ะ
แอนร้านวัดคาเฟ่นะคะ
ค่ะ
ผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมานะคะ เส้นสกลนครหรือผ่านพังโคนนะคะก็อย่าลืมแวะอุดหนุนกันค่ะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกๆท่าน และขอขอบพระคุณน้องใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้ให้ความมั่นใจกับแฟรนไชส์วัดคาเฟ่จนได้มาเป็นหนึ่งในครอบครัววัดคาเฟ่กับเราค่ะ